ไม่เือะนะเด่นที่วัดพระาธาตุังเาอาครัเนี่ะกันยินนี้นะครับมิมต,ตม้นไม่ต้นตอกไปกันอนหนึ่งลนะ เดี๋ยวมันไปดนหน้าเออเดี๋ยวนสาธุาแค่นอ,อ,ยะนะอยู่เ,ยยเียววัาาดพระรามข้างนเดยวน,นี้ขนาดน่ะเลยน่แม่นำของนี่แม่นำของอันนั้นคุณมืองเล่าค่ะนะ น้ำมันเป็นเมืองลาวค่ะที่เป็นเงินสูงสูงเลยอ่ะสูงสูงสูงขนาดนี่เป็นเนนมืองลาวขนาะดอันนี้เป็นเมืองลาะนะอ๋อเมืงอ,อมงไทยอยู่ดีอยู่ดีพัดถัดพ,พังเงาเสกอด้วยกัระพนะุ้ดกันาะอนะไรหัน ฝั่งลาวอันนั้นเป็นฝั่งลราครันเนาะแต่พนทธนาเป็นฝั่งลราครัเนาะมัมณฑงใหม่ๆมีมองในก็อย่าน้อยเหลียวก็เรื่องของคเรียเขาพวกกับแบงการแบงฮังอยู่ในมันน่ะนะถ้ามึงเล่าคนนาดีอยู่ตด้หรอเขาใช้สนามบินทั้งปุ่นน่ะสนามมันอยู่ปุ่นเขาบอกกันนะทีงนี่ในเชียงรายในโตกกระป๋องอ่ะ